สนับสนุนโดย หิวเมื่อไหร่ก็แวะมาเซเว่นอีเลฟเว่น
ในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาหลายคนน่าจะเคยได้ยินคำว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศกันอยู่บ่อยครั้งนะคะเพราะว่าเกิดสมรภูมิการสู้รบในหลายจุดทีเดียวไม่ว่าจะเป็นที่ยูเครนหรือว่าที่ตะวันออกกลางเพราะฉะนั้นมันจะต้องมีความพยายามในการสกัดการโจมตีทางอากาศจากฝ่ายตรงข้ามแต่มันเกิดการตั้งคำถามตามมาว่าเอ๊ะไอ้การที่จะไปสกัดการโจมตีทางอากาศจากฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมันใช้เงินเยอะนะการยิงขึ้นไปสกัดครั้งหนึ่งเนี่ยมูลค่ามหาศาลเลยทีเดียวนะคะมันจะมีอะไรที่มีมูลค่าถูกลงมาหน่อยกับการยิงโจมตีโดรนแค่ราคาถูกๆเนี่ยมันมีอะไรที่ถูกลงกว่านั้นได้ไหมเพราะฉะนั้นล่าสุดนี้นะคะทางอังกฤษเนี่ยออกมาเปิดเผยการทดสอบการใช้เลเซอร์ในการป้องกันภัยทางอากาศและมีมูลค่าถูกลงค่อนข้างมากเลยทีเดียวแต่มันก็ตามมาด้วยคำถามว่าเมื่ออาวุธมันมีราคาถูกลงคนยิ่งแห่สะสมอาวุธกันมากขึ้นมันจะเกิดสงครามน้อยลงหรือมันจะนำมาสู่ความเอ่อเป็นไปได้ในการที่จะเกิดสงครามได้มากขึ้นกันแน่นะคะมาดูกันนะคะถ้าหากว่าลองเปรียบเทียบกันดูระระหว่างระบบป้องกันภัยอากาศในปัจจุบันที่มีการใช้กันอยู่อย่างเช่นที่กองทัพเรือของสหรัฐอเมริกานะคะมีการใช้ missile เป็น Standard Missile ทู นะคะในการยิงหนึ่งลูกเพื่อสกัดไม่ว่าจะเป็นการสกัดขีปนาวุธจากฝ่ายตรงข้ามที่ยิงมาหรือเป็นการสกัดโดรนที่ฝ่ายตรงข้ามใช้ในการโจมตีเข้ามานะคะอย่างเช่นที่ใช้ในการโจมตีบรรดากลุ่มฮูตีในทะเลแดงแล้วก็อ่าวเยเมนเนี่ยนะคะหนึ่งลูกที่ทำการยิงขึ้นไปต่อโดรนหนึ่งลำเนี่ย ราคาประมาณสองล้านดอลลาร์สหรัฐต่อลูกนะคะย้ำว่าต่อลูกนะคะหรือตีเป็นเงินไทยประมาณสักเจ็ดสิบล้านบาทต่อหนึ่งลูกนี่คือคำถามที่คนตั้งคำถามกันเยอะว่าสหรัฐยิ่งคุณไปช่วยเขาเนี่ยคุณใช้งบประมาณมหาศาลแต่ทีนี้ทีเดียวนะคะทางสหราชอาณาจักรนะคะเขามาเปิดเผยบอกว่าในช่วงต้นปีที่ผ่านมาเขามีการยิงทดสอบนะคะพัฒนาเป็นเลเซอร์ในการป้องกันภัยทางอากาศนะคะเลเซอร์ที่ว่านี้มีชื่อว่า DragonFly Fire นะคะ DragonFire นี้ต่อการยิงลำแสงหนึ่งครั้งเนี่ยใช้เวลาประมาณสักสิบวินาทีนะคะสิบวินาทีที่ว่ามีราคาต่อครั้งตกอยู่ที่ประมาณสิบสามดอลลาร์สหรัฐ ต่อหนึ่งช็อต หรือตีเป็นเงินไทยไม่ถึงห้าร้อยบาทนะคะซึ่งกระทรวงกลาโหมของอังกฤษบอกแบบนี้บอกว่าจากการทดลองเจ้า DragonFire เมื่อช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมาที่ประเทศสกอตแลนด์นะคะปรากฏว่ามันได้ผลค่อนข้างดีแล้วเจ้าเลเซอร์ DragonFire นี้สามารถที่จะยิงไปที่เป้าหมายที่มีขนาดเพียงแค่เหมือนเหรียญค่ะเหมือนเงินเหรียญก็ทำได้ทะลุผ่านโลหะตัดผ่านโลหะได้ด้วยนะคะแต่ก็ต้องแช่ไว้ประมาณสักสิบวินาทีมันถึงจะสามารถเจาะผ่านได้นะคะแต่ราคาถูกมากเหลือเกินและเขามองว่านี่อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนเกมในสมรภูมิหลายๆแห่งก็เป็นได้แต่ก็อย่างที่บอกนะคะว่าเกิดการตั้งคำถามว่ามัน จะนำมาสู่การยิ่งสะสมการสะสมอาวุธของหลายๆประเทศด้วยหรือไม่อย่างไรนะคะอย่างที่บอกไปว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะขีปนาวุธป้องกันภัยอากาศเนี่ยมันมีมูลค่าสูงมากเหลือเกินแล้วก็เป็นประเด็นร้อนในวงการด้านการป้องกันประเทศในขณะที่ถ้าหากว่าไปดูราคาของโดรนโดรนราคาถูกลงมากนะคะการที่คุณจะยิงขีปนาวุธป้องกันภัยอากาศขึ้นไปหนึ่งลูกเพื่อไปสอยโดรนลำละไม่กี่พันดอลลาร์สหรัฐคุณเสียสองล้านดอลลาร์ต่อโดรนพันกว่าดอลลาร์เนี่ยคุ้มค่ากันแล้วจริงๆหรือนะคะเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้เกิดการพัฒนาอาวุธตัวใหม่ๆขึ้นมาในสมรภูมิเหล่านี้อย่างต่อเนื่องนะคะอย่างในสมรภูมิยูเครนเนี่ยมันมีการใช้โดรนโจมตีกันบ่อยครั้งรวมไปถึงที่กลุ่มกบฏฮูตีก็มีการใช้โดรนโจมตีไปที่เรือพาณิชย์หรือว่าเอ่อเรือรบของกองทัพสหรัฐด้วยเช่นเดียวกันทั้งในทะเลแดงแล้วก็ที่อ่าวเอเดน นักวิเคราะห์เขาตั้งคำถามว่าเมื่อไหร่ที่สหรัฐอังกฤษหรือว่าชาติพันธมิตรเนี่ยจะสามารถทำให้ราคาขีปนาวุธป้องกันภัยอากาศที่ยิงสกัดโดรนให้มันราคาต่ำกว่า หนึ่งแสน ดอลลาร์สหรัฐหรือราวๆสามล้านบาทต่อลูกได้สักทีแล้วก็ระบบป้องกันภัยอากาศที่ราคาแสนจะแพงจากโลกตะวันตกก็ถือเป็นสิ่งสำคัญที่ยูเครนใช้สำหรับป้องกันตัวเองจากการโจมตีด้วยขีปนาวุธแล้วก็โดรนจากรัสเซียด้วยแต่ทีนี้เมื่อมันมีการพัฒนาเป็นลำแสงเลเซอร์ยิงช็อตเดียวเนี่ยประมาณสักสิบสามดอลลาร์สหรัฐเท่านั้นเองนักวิชาการเขามองว่าเจ้าลำแสงที่ว่านี้เนี่ย DragonFire เนี่ยยังไม่ได้รับการอนุมัติการใช้ในสนามรบแล้วมันก็ยังมีข้อจำกัดอยู่ เอียนบอยซึ่งเป็นผู้อำนวยการศูนย์ความมั่นคงแห่งชาติมหาวิทยาลัยโคโลราโดยังแสดงความกังวลบางอย่างเกี่ยวกับเลเซอร์นี้นะคะไม่ว่าจะเป็นปัจจัยด้านฝนปัจจัยด้านหมอกกลุ่มควันมันก็อาจจะไปกระทบต่อเรื่องของการใช้ลำแสงเลเซอร์นะคะแล้วก็อาจจะลดทอนประสิทธิภาพของเลเซอร์ลงได้ รวมไปถึงการยิงลำแสงเลเซอร์เนี่ยยังก่อให้เกิดความร้อนจัดทำให้ต้องมีการใช้ระบบหล่อเย็นขนาดใหญ่และหากว่านำเลเซอร์ขึ้นไปประจำการบนรถบนเรือหรือบนเครื่องบินก็จำเป็นจะต้องมีแบตเตอรี่สำรองหรือว่ามีแบตเตอรี่ที่สามารถ recharge ได้รวมไปถึงระหว่างการยิงเนี่ยจะต้องมีการหยุดเคลื่อนที่เป็นระยะเวลาสิบวินาทีด้วยเพื่อให้เลเซอร์เนี่ยสามารถยิงผ่านเป้าหมายไปได้ซะก่อน แต่การมีอาวุธหรือว่าระบบต่อต้านอาวุธที่ราคามันดิ่งลงแบบถูกลงมากๆแบบนี้ก็อาจจะนำมาสู่การสะสมอาวุธที่มากขึ้นซึ่งแม้หลายประเทศเขาจะย้ำว่าที่เขาต้องมีการซื้ออาวุธหาอาวุธมาประจำการมากขึ้นก็เพื่อเป็นการป้องปรามเน้นไปที่เรื่องการป้องปรามแต่ในสภาพความเป็นจริงแล้วมันอาจจะยิ่งทำให้เกิดความขัดแย้งมากขึ้นกว่าเดิมก็เป็นได้ค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรายการ TNN World Today นะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์แล้วก็กดแชร์ทุกๆช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก นะคะ จะได้ไม่พลาดในการติดตามทุกรายการสด แล้วก็คลิปวิดีโอที่น่าสนใจอื่นๆ อีกมากมายเลยค่ะ